ผมคือแวนทิสครับ จากช่อง INFINITUS ครับ
ดิฉันคือเซลินค่ะ จากช่อง INFINITUS เช่นกันค่ะ
เคยมีความรู้สึกไหมครับว่าบางทีความเงียบของเราเนี่ย อาจจะมีน้ำหนักมากกว่าคำพูดมากมายของใครหลายคน
อืม ใช่เลยค่ะ
แล้วในบางเวลาการที่เราอยู่ในมุมที่ เฮาชอไม่มีใครเห็นเรา อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรา มองเห็นตัวเองได้ชัดที่สุดก็ได้นะครับ
ค่ะ วันนี้เราจะชวนมาทำความรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่เธอนำเอาความสงบ แล้วก็วิสัยทัศน์เข้ามาในวงการ Wall Street
ครับ วงการที่แบบขึ้นชื่อเรื่องความเร็วความผันผวนสุดๆเลยนะ
ใช่ค่ะ โลกที่หมุนเร็วมาก แต่เธอคนนี้คือ Abigail Joseph Cohen หรือ Abby Joseph Cohen ค่ะ ผู้ที่ใช้ความนิ่งเป็นเหมือนเครื่องมือท่ามกลางความเคลื่อนไหวต่างๆ
เรื่องราวของเธอนี่ไม่ใช่การต่อสู้เพื่อเอาชนะ แต่เหมือนการใช้ชีวิตเป็นคำตอบเลยใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ใช้ความรู้ ความนิ่ง แล้วก็ความแม่นยำ เป็นพลังขับเคลื่อนไป แทนที่จะเป็นการปะทะโดยตรง
น่าสนใจครับ จุดเริ่มต้นของพลังนี้มาจากข้างในตัวเธอเองเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือความมั่นใจจริง ๆ ของแอบบี้อะค่ะ มันไม่ได้มาจากเสียงดังนะ
ครับ
หรือแบบการแสดงออกที่ต้องหวือหวาอะไร แต่ว่ามันมาจากความนิ่ง ความสงบข้างในมากกว่า
อืม
ที่เกิดจากการเตรียมตัวมาอย่างดีอย่างลึกซึ้งเลยค่ะ เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่รากลึกๆอะค่ะ
อ๋อ ไม่หวั่นไหวง่าย
ใช่ค่ะ ไม่หวั่นไหวต่อลมพายุ
หมายความว่า เธอไม่ได้ปฏิเสธความกลัวหรือความกังวลต่างๆ ที่เกิดขึ้นในตลาดเลย
เธอยอมรับมันค่ะ คือรับรู้ว่ามันมีอยู่ แต่ไม่ปล่อยให้มันเข้ามาควบคุมการตัดสินใจ
อือฮึ
เหมือนมองเป็นข้อมูลชิ้นหนึ่ง ที่ต้องพิจารณาแต่ไม่ใช่ตัวตัดสินสุดท้าย อันนี้คือความเชื่อมั่นในกระบวนการคิดการวิเคราะห์ของตัวเองนะคะ โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมายืนยัน หรือเสียงรอบข้างมาบอกว่าใช่
ครับผม และมุมมองที่เธอมีต่อโลกการเงินตลาดทุนอะไรพวกนี้ล่ะครับ มันต่างจากคนส่วนใหญ่ยังไงบ้าง
ในมุมของแอบบี้นะคะ การเงินมันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลข
ครับ ไม่ใช่แค่ตัวเลข
ใช่ค่ะ หรือการเก็งกำไรสั้นๆ แต่มันคือภาพสะท้อนที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลยค่ะ เป็นภาพของเศรษฐกิจ สังคม ชีวิตผู้คน
โห มองกว้างมาก
ค่ะ เธอมองตลาดเหมือน กระแสธารที่มันไหลเวียนไป ไม่ใช่แค่จุดซื้อซื้อขายขายที่แบบไร้ชีวิตชีวา
ครับ เหมือนกำลังอ่านภาษาของตลาดที่มันซับซ้อนกว่าแค่ราคาหุ้นหรือตัวเลขวิ่งวิ่งใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ในขณะที่หลายคนอาจจะมองหาทางลัดหรือว่าสูตรสำเร็จต่างๆ แอบบี้กลับมองหาความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น
ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น
ใช่ค่ะ ว่าจริงๆ แล้วอะไรคือปัจจัยที่ขับเคลื่อนมันอยู่ข้างหลัง มุมมองแบบนี้ค่ะทำให้เธอวิเคราะห์แนวโน้มระยะยาวได้ค่อนข้างเฉียบคมกว่าคนที่มองแค่ความเคลื่อนไหวรายวัน
ครับ
การเงินในสายตาเธอเลยเป็นเหมือนเครื่องมือสะท้อนความเข้าใจโลกค่ะ ทั้งโลกภายนอกแล้วก็โลกข้างในจิตใจของผู้คนด้วยนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ซึ่งตรงนี้เองที่มันไปเชื่อมกับเรื่องศิลปะการฟังความนิ่งของเธอใช่ไหมครับ ที่พูดถึงตอนแรก
ใช่เลยค่ะ อันนี้คือหัวใจสำคัญเลยก็ว่าได้ค่ะ แอบบี้เชื่อว่าการฟังอย่างตั้งใจเนี่ยคือคุณสมบัติที่ทรงพลังที่สุดเลยนะ ในห้องประชุม
โดยเฉพาะในวงการที่ทุกคนอยากพูด
ใช่ค่ะ ทุกคนอยากพูดมากกว่าฟัง แต่การฟังของเธอเนี่ยมันไม่ใช่แค่รอจังหวะจะพูดนะ
ครับ
แต่เป็นการพยายามจับ subtext อะค่ะ หรือสิ่งที่มันซ่อนอยู่ระหว่างบรรทัด ความรู้สึกจริง ๆ ที่บางทีไม่ได้พูดออกมาเป็นคำพูดตรงๆ
การนิ่งอย่างรู้เท่าทันของเธอที่ว่าเนี่ย ก็เลยไม่ใช่ความเฉื่อยชา แต่เป็นการกระทำอย่างหนึ่ง เป็น action
ถูกต้องค่ะ มันคือความกล้าอย่างหนึ่งเลยนะ กล้าที่จะไม่ไหลตามกระแส
ครับ
กล้าที่จะหยุด ในขณะที่คนอื่นอาจจะกำลังวิ่งวุ่น กล้าที่จะฟัง ตอนที่คนอื่นอาจจะกำลังตะโกนใส่กัน
แล้วก็กล้าตั้งคำถาม
ใช่ค่ะ กล้าที่จะตั้งคำถาม แทนที่จะรีบให้คำตอบหรือข้อสรุปเร็วเกินไป ความสงบของเธอและไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ที่สร้างขึ้นมานะคะ แต่มันเป็นผลลัพธ์จริง ๆ ของการฟัง การสังเกตแล้วก็การรอคอยอย่างอดทน
รอจนข้อมูลตกผลึก
ใช่ค่ะ รอจนข้อมูลและความเข้าใจมันตกผลึกมากพอ
แต่ความนิ่งที่ว่าเนี่ยครับ มันส่งผลต่อกลยุทธ์การตัดสินใจที่เป็นรูปธรรมของเธอยังไงบ้างครับ เพราะในโลกที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมดเนี่ย การนิ่งเกินไปมันจะไม่ทำให้เสียโอกาสเหรอครับ
อืม ก็น่าคิดนะคะ อาจจะมีคนมองแบบนั้นได้ค่ะ แต่สำหรับแอบบี้แล้ว การที่เธอไม่พลาดจังหวะที่คนอื่นแห่ตามกันไป เพราะความกลัวหรือความโลภเนี่ย มันกลับกลายเป็นการเลือกจังหวะที่มาจากความเข้าใจจริง ๆ แล้วก็ความมั่นใจจริง ๆ มากกว่า
อ๋อ คือรอจังหวะที่ใช่จริง
ใช่ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ช่วงที่ตลาดมันผันผวนมากๆ คนอื่นอาจจะเทขายเพราะตื่นตระหนก แต่ความนิ่งของเธอเนี่ยทำให้เธอมองผ่านความโกลาหลตรงนั้นไปได้
ๆ ครับ มองทะลุไป
ใช่ค่ะ แล้วก็ประเมินหาสิ่งที่มีคุณค่าที่แท้จริงได้ มันคือการสร้างรากฐานที่มั่นคงอะค่ะ ไม่ใช่แค่การวิ่งไล่ตามดอกผลระยะสั้น
เข้าใจเลยครับ เหมือนกับว่าการเติบโตของเธอไม่ได้มาจากความเร็วปรูดปราดแต่มาจากความต่อเนื่องความสม่ำเสมอมากกว่า
ๆ ถูกต้องค่ะ มันอาจจะไม่ได้สร้างเสียงฮือฮาตูมตามในระยะสั้น ๆ นะคะ แต่มันสร้างรากที่แข็งแรงมาก
ครับ รักที่แข็งแรง
ๆ รากที่ทำให้เธอยืนหยัดได้อย่างมั่นคง ไม่ว่าโลกมันจะหมุนเร็วแค่ไหนก็ตาม อันนี้คือการเลือกที่จะเข้าใจฝูงชนก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะเดินตามเขาไป หรือว่าจะเดินผ่านไปเฉย
พอเรามองย้อนกลับไปทั้งหมดนี่ สิ่งที่น่าทึ่งจริง ๆ อาจจะไม่ใช่แค่ความสำเร็จในหน้าที่การงานของเธออย่างเดียวแล้วล่ะครับ
ใช่ค่ะ แต่คือการที่เธอทำทุกอย่าง โดยที่ยังคงรักษาความเป็นตัวเองเอาไว้ได้ ท่ามกลางแรงกดดันมหาศาลเลยนะคะ
สุดยอดเลยครับ
เธอเป็นเหมือนบทพิสูจน์เลยค่ะว่า ความสงบ ความรู้ แล้วก็การยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองเป็นเนี่ย สามารถสร้างอิทธิพลที่ยั่งยืน ได้ยาวนานกว่าชื่อเสียงที่มาเร็วไปเร็ว
ครับผม แล้วสำหรับเราแต่ละคนล่ะครับ ในวันที่โลกภายนอกมันหมุนเร็วเหลือเกิน แล้วก็เรียกร้องความสนใจจากเราตลอดเวลา เราจะเลือกยืนอยู่ตรงไหนดี ระหว่างความเร็วของโลกภายนอก กับความนิ่งในใจของเราเอง
นั่นสิคะ จะเลือกเร่งให้ทันโลก หรือจะเลือกนิ่ง เพื่อให้ทันตัวเอง บางทีคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ที่การเลือกข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะคะ
ครับ
แต่อาจจะอยู่ที่การค้นหาจุดสมดุล ในพื้นที่ความสงบข้างในใจของเราเองก็